รู้กันหรือไม่ว่าสีทุกสีเมื่อรวมกันแล้วจะกลายเป็นสีดำแต่แสงที่เรามองเห็นเป็นสีขาวนั้น ความจริงแล้วเกิดจากการผสมกันของแสงหลายสีเข้าด้วยกัน จึงมีการนำทฤษฎีนี้มาประยุกต์กับการออกแบบนำแสงมาเล่นกับสี ออกแบบแสงให้มีหลายเฉดสี เพื่อสร้างบรรยากาศให้กับสถานที่ วันนี้นายช่างจะพามาทำความเข้าใจ สาม สิ่งสำคัญที่เราควรคำนึงในการออกแบบแสงสว่าง เพื่อบ้านที่น่าอยู่ของเรากันครับ หนึ่ง การเลือกแสงสว่างให้เหมาะสมกับพื้นที่ เราใช้แสงไฟในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีไม่ถูกประเภท อาจส่งผลต่อสุขภาพได้ ห้องนอนควรรู้สึกสงบอบอุ่น ผ่อนคลายให้แสงที่นวลตา ไม่สว่างมาก และแสงไม่อ่อนจนเกินไป พื้นที่ทำงานควรเป็นแสงธรรมชาติ หรือหลอดไฟแสงขาวสบายตา มีแสงสว่างเพียงพอ สามารถเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน สองเรื่องความสวยงามคงเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ เพื่อให้แสงไฟช่วยสร้างบรรยากาศ ให้แสงสว่างช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย โดยการออกแบบแสงจะต้องพิจารณาในหลาย ๆ ปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นขนาดของพื้นที่ที่ต้องออกแบบ การตกกระทบและการสะท้อน ระหว่างพื้นผนังเพดาน ตลอดจนการจัดระบบแสงหลักและแสงรอง เพื่อให้เกิดความสว่าง ความสวยงาม สามเรื่องการประหยัดไฟ แน่นอนสำหรับบ้านที่เราอยู่อาศัย การประหยัดไฟก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เจ้าของบ้านใส่ใจเป็นพิเศษ การใช้แสงธรรมชาติ มาช่วยลดการใช้แสงสว่างจากไฟฟ้า โดยให้วางตำแหน่งห้องและพื้นที่ที่มีการใช้งานในเวลากลางวัน ไว้ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติให้ได้มากที่สุด หรือแม้แต่การเปลี่ยนมาใช้หลอด แอล อี ดี จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า และให้แสงที่ดีกว่าในการสร้างบรรยากาศ ใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าหลอดไส้ ถึงแม้จะมีราคาที่สูงกว่า แต่เมื่อเปรียบเทียบกับอายุการใช้งานและค่าไฟฟ้า ถือว่าคุ้มค่าในการลงทุน ในการออกแบบแสงสว่าง ปรับพื้นที่ให้มีแสงสว่างที่เหมาะสมกับการใช้งาน ย่อมส่งผลดีกับผู้อยู่อาศัย ให้การมองเห็นชัดเจน อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยจำเป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูแล นายช่างมีบริการติดตั้ง ระบบไฟฟ้าส่องสว่างในที่พักอาศัย ติดตั้งปลั๊กสวิตช์โคมไฟ ด้วยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีดีไซเนอร์คอยให้คำปรึกษาในการออกแบบ มีวิศวกรมืออาชีพ ควบคุมดูแลการติดตั้ง เพื่อให้บ้านส่องสว่าง อย่างมีประสิทธิภาพ พบกับบริการนายช่าง ได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่าง ทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร หนึ่งเจ็ดสี่หก กด หก นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง